วันที่ แปด ตุลาคม สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร โดยนางสาวสุกัลยาแก้วสม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร ได้จัดกิจกรรมบรรยายพิเศษ อยู่สกล รักสกล ผู้ใช้แรงงานสกลนครต้องมีความปลอดภัยจากการทำงาน ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร โดยมีนายภควัฒน์ พงศาวัฒนา ตำแหน่งนักวิชาการแรงงานชำนาญการ รักษาการในตำแหน่งนักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ ได้บรรยายแนวทางการปฏิบัติงานด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน ให้กับจปวิชาชีพ ในจังหวัดสกลนครจำนวน ยี่สิบ คน เพื่อให้จปวิชาชีพได้ปฏิบัติงานด้านความปลอดภัยอย่างถูกต้อง และสอดคล้องกับข้อกฎหมาย และลดอัตราการประสบอุบัติเหตุจากการทำงาน และโรคจากการทำงาน รุ่นที่ หนึ่ง เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา รุ่นที่ สอง เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที
กสร คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน